สวัสดีค่ะครูกุ้งนะคะ
สวัสดีค่ะครูเฟย์ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงหนึ่งในวิชา IGCSE ที่น้องๆ และก็ผู้ปกครองหลายๆคน สอบถามเรามากที่สุดว่าควรจะเลือกอะไรดีก็คือตัวของวิชา
ใช่ค่ะ
Science นั่นเองนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
Science เป็นหนึ่งในวิชาที่มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะมากเนาะก็คือมีทั้งแบบ separate Science คือแบ่งออกมาเป็นทั้ง 3 Science ฟิสิกส์เคมี ชีวะ Bio อย่างเงี้ยค่ะ หรือมีทั้ง Double Science มีทั้ง Coordinate Science มีทั้ง อะไรนะเป็น
Combine Science
Combine Science
ใช่
เพราะงั้นก็คือจะเกิดคำถามหลายครั้งมากๆนะคะว่าควรเลือกตัวไหนดีแล้วมันแตกต่างกันยังไงค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นว่าเราเลยอยากมาพูดคุยนะคะให้เข้าใจถึงความแตกต่างของวิชา Science ว่ามันต่างกันยังไงนะคะทั้งตัวที่เป็น Separate Science Combine Science แล้วก็ตัวที่เป็นCoordinate Science ค่ะ นะคะก็ให้ครูเฟย์ เล่าให้ฟังเลยก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็หลักๆตามที่ครูพูดไปนะคะ Science นะคะ วิชา Science จะแบ่งทั้งหมด 3 subject หลักๆ คือ Bio Chemistry Physics แต่ในประเภทของ Science นะคะ น้องๆ เนี่ยอาจจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่แตกต่างกันออกไป
อืม
เริ่มต้นด้วยตัวของ Separate Science หรือที่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Triple Science นะคะ ตัวของประเภทนี้นะคะ น้องๆ จะได้เรียน 3 Science แยกออกจากกันอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็น Bio Chemistry หรือ Physics นะคะ เรียนจบนะคะ IGCSE น้องๆ สามารถสอบและทำเกรดได้ก็คือ 3 ตัวแยกออกมาเป็น 3 เกรดอย่างชัดเจนนะคะสำหรับประเภทที่
อืม
2 นะคะ นั่นก็คือตัวของ Coordinate Science หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Double Science ณ ปัจจุบันโรงเรียนในเมืองไทยนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้ทำในตัวของ subject ตัวนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
อืม
แต่นั่นหมายความว่าเนื้อหาการเรียนนะคะ เมื่อเทียบเท่ากับ Separate Science 100%เต็มจะอยู่ที่ประมาณ 60-80%การตัดเกรดของ Coordinate Science หรือตัวของ Double Science น้องๆ จะเรียน 3 Science เหมือนเดิมนะคะ Bio Chemistry Physics แต่จะได้เพียงแค่ 2 เกรด ซึ่ง 2 เกรดนี้จะเป็นการตัดรวมจากการสอบ
อืม
3 subject รวมกันนั่นเองค่ะ ตัวสุดท้ายคือตัวของ Combined Science หรือ Single Science นะคะ ซึ่งนะคะ Science ตัวนี้น้องๆ จะได้เรียนเป็น3 Science เหมือนเดิมตัวของ Bio Chemistry Physics เหมือนเดิมค่ะ
อืม
แต่เนื้อหาเมื่อเทียบกับ Separate Science นะคะ เต็ม 100 นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 40%นั่นเองค่ะ การตัดเกรดของเขานะคะ จะเหลือแค่เพียง 1 ตัวเท่านั้นนะคะ จากการที่เราเรียน 3 ตัวนั่นเองค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่โรงเรียนแนะนำให้เลือก Science แบบไหนเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ
อืม
เพราะว่าเผื่อว่าน้องๆ ถูกเลือกเรียนเป็น Double Science แล้วอยากจะเรียน Separate Science เนี่ย ทางทีมงานเราก็สามารถวางแผนได้ใช่ไหมคะครู
ใช่ค่ะ คือสิ่งสำคัญประการหนึ่งที่ต้องเน้นย้ำให้รับทราบกันไว้ก่อนคือน้ำหนักของตัว Science นะคะในตัวของที่เป็น Separate Science Double Science แล้วก็ Single Science เนี่ยมันแตกต่างกันมากนะคะ สมมุติว่าเราตั้งใจว่าเราอยากจะไปทำ อยากสอบเข้าคณะที่เกี่ยวข้องกับทางสายวิทยาศาสตร์
ค่ะ
และจำเป็นต้องมีตัวของวิชา
ค่ะ
Science อยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่ควรจะเลือก Science ที่เป็นตัว Combined Science นะคะ หรือแม้กระทั่งตัว Double Science เองเนี่ยเครดิตก็จะไม่ดีเท่าตัวที่เป็น Separate Science นะคะเพียงแต่ว่าอะแต่ถ้าเกิดมีเคสแบบแต่ไม่ถนัด
ใช่ค่ะ
Science เลย ถ้าต้องเรียนเป็น Separate Science จะไหวเหรอคะ หรือว่าจะควรจะต้องทำเป็น Double Science มันน่าจะดีกว่าไหมอย่างเงี้ย เราจะมีอะไรแบบนี้มาค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็จะแนะนำเสมอว่า
ใช่ค่ะ
เวลาที่จะให้คำแนะนำได้ อยากจะให้เข้ามาพูดคุยกันก่อนเนาะเพื่อมาคุยกันเป็นเคส by เคสนะคะ แล้วก็มาพิจารณาร่วมกันว่าตัวไหนถึงจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ แล้วก็เหมาะสมที่สุดสำหรับน้องแต่ละคนนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับที่ Krutoo เองนะคะ3 Science นะคะไม่ว่าจะเป็น Bio Physics หรือเคมีรวมไปถึงนะคะประเภทของ Science ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Triple Science Separate Science Double Science หรือ Coordinate Science รวมไปถึง Combined Science หรือ Single Science เนี่ยทางเราคอยดูแลน้องๆได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไซต์ที่ศูนย์สาขาหลักสี่หรือสีลมหรือการเรียนออนไลน์นะคะผลที่ออกมาไม่ได้แตกต่างกันนั่นเองค่ะแต่น้องๆคนไหนยังไม่มั่นใจว่าควรจะทำ Science เป็นรูปแบบไหนสามารถติดต่อ contact ตามที่ขึ้นอยู่นี้นะคะเพื่อเข้ามาพูดคุยกับทีมงาน APSthai ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ